และที่เพิ่งจบไปก็คือ trailer นะคะของซีรีส์เรื่องเด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิง ซึ่งตอนนี้นักแสดงทั้งห้าท่านก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งค่ะพี่ๆสื่อรบกวนด้วยค่ะ ถือกล้องอยู่อะใครใครไม่ถือกล้องส่งให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะอะก่อนอื่นเลยเนาะเราให้ทุกท่านนะคะ
พี่กิฟต์สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวทักทักทายทักทายพี่ๆสื่อมวลชนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าใครรับบทเป็นอะไรเดี๋ยวน้องบูใช้ไมค์นี้แล้วเดี๋ยวเป็นพี่คริสกับไมค์นี้ก็ได้นะคะอะเริ่มเลยเริ่มที่น้องบูเลยครับผม
อุ้ยครับผมว่ะ
สวัสดีครับ ผมบูนะครับ ก็รับบทเป็นเลครับ ในเรื่อง InternInMyHeart เด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงครับ
วู้
สวัสดีค่ะ คริสค่ะ เล่นเป็นพี่รินค่ะค่ะ รับบทเป็นเอ่อเจ้านายของน้องๆ intern ทั้งหมด
Senior senior พี่คริสค่ะรับบทเป็นรินค่ะ
อ่า จ้าจียอนจ้า
สวัสดีค่ะจียอนค่ะรับบทเป็นเจนค่ะ เป็น
แจนแจนหรือเจนแจน
ด้วย
แต่
แจน
แจน
ค่ะ
มันจบนานแล้วอะเนาะ
มันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องสำเนียงนิดนึงใช
อันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเค
่
จริง ๆ ได้ โอเค
ก็ได้
ก็ได้
ต้องได้
แจนนะคะ แจนค่ะ พี่จียอนค่ะ โอเคต่อเลยครับ
ครับผมท็อปแท็บครับรับบทเป็นท็อปครับ
ครับครับ
ท็อปแท็บครับเป็นท็อปเด็กฝึกเหมือนกันก็คือแก๊งเดียวกันกับ
ก็เป็นเด็กฝึกเหมือนกันใช่แก๊งสามคนเลท็อปครับ
กับแก๊งเดียวกันกับเรนั่นเองเนาะ
เออ
ครับเชิญครับ
เฟรมจ้า
ครับผมเกรซครับรับบทเป็นเฟรมครับผมก็เออไม่ใช่
ไม่ใช่
เฟรมครับรับบทเป็นคือจริงๆ character มันคล้ายๆตัวจริงครับผมก็เป็นเด็กฝึก
เด็กฝึกเหมือนกัน
หนึ่งในสามคนที่มาฝึกงานบริษัทของคุณรินก็คือพี่คริสนะครับแล้วก็เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นครับผม
อ่าและนั่นก็คือท็อปอะเฟรมนั่นเองนะครับอะเดี๋ยวเราก่อนจะไปสู่ session สัมภาษณ์อะไรกันเดี๋ยวพูดคุยกันให้เป็นหอมปากหอมคอหน่อยละกันเนาะคำถามแรกเลยถามทุกคนเลยค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโคจรมาเจอกันของหลากหลายคนที่ยังไม่เคยเจอกัน พี่จียอนกับพี่คริสก็ไม่เคยเจอพี่คริสเองกับน้องบูเองก็ไม่เคยเจอกันรู้สึกยังไงบ้างอะเริ่มที่น้องบูก่อนก็ได้ครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าจริง ๆ คือทุกคนเลยก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้ทำงานด้วยกันได้เจอกัน แล้วผมก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งมากๆ แล้วก็ professional มากก็ดีใจมากๆครับ
พี่คริสครับพี่คริส
ก็เอ่อคริสว่าทุกคนตรงนี้ทั้งห้าคนไม่เคยมีใครทำงานร่วมกันเลยนะแต่ว่าอาจจะรู้จักกันมาก่อนแบบเจอหน้าแบบ
ค่ะ
ตามงานหรือว่าตามรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆตอนเราถ่ายไปสักพักหนึ่งอะคือกองถ่ายมันจะมีมันจะมีวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่พอเราอยู่ด้วยกันเยอะๆมันจะเริ่ม
ได้ปะ
ใช่ใช่มันสนิทกันเอง
สนิทกันเองใช่ป่ะ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเรามีออฟฟิศแล้วแบบตัวละครเป็นเหล่านี้ออฟฟิศมันคงจะมีความสุขมากเราก็ก็ดีใจที่ได้เล่นกับทุกๆคนนะคะมันมัน
อ่า
มันสนุกแล้วไม่อยากให้จบเลยอะตอนหลังๆอะค่ะ
ซึ่งถึงถึงแม้อันนี้จะนานแล้วแต่แววตาพี่คริสก็ยังเป็นประกายเลยนะ
มันสนุกจริง
อันนี้คือ
จริงครับ ผม con confirm เลยครับ เพราะว่าช่วงที่ ถ่ายทำใกล้จะจบพี่คริสก็พูดทุกวันว่าไม่อยากให้จบเลย แล้วก็ไปบอกผู้กำกับไปบอกพี่เอกของ GMM Bravo ว่าสร้างซีซั่นสองต่อได้ไหมเพิ่มอีก
จริง ใช่ ต่อได้ไหม
10 EP
เฮ้ย เฮ้ย
พูดทุกวันเลยครับ
พูดพูดกับกล้องเลยค่ะซีซั่นสองแล้วไหมคะ
ซีซั่นสองได้ไหมครับพี่คริส
เอออ่ะพี่จียอนบ้างพี่จียอนบ้างครั้งแรกกับพี่คริสเหมือนกัน
จริง จริงๆสนุกมากค่ะ คือแบบไม่มีการเกรงเลย เพราะว่าจริง ๆ ก็จียอนกับพี่คริสก็คือแบบรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้ไม่เคยแบบร่วมงานกันแบบนี้ นี่คือแบบครั้งแรกที่แบบทำการแสดงด้วยกัน
อืม
แล้วก็น้องเฟรมก็คือแบบเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆจิ๋วๆ
ฮะ
ตัวเล็กไป
แค่นี้เลยอ๋อ
เล็กไป เล็กมาก
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยก็เลยแบบคุ้นเคยก็ท็อปแท็บกับบลูก็คือแบบเป็นครั้งแรก แต่ก็เด็กๆน่ารัก ใช่เป็นกันเองมาก ก็เลยแบบไม่มีอะไรที่มันแบบ
ไม่มีอะไรที่ลำบากเลย
ลำบากอะเนาะก็คือแบบไปกองก็คือมันแบบไปเที่ยวมากกว่า
อ่า
มันแบบไปเมาท์มอยกับเพื่อน
เป็นบรรยากาศที่ยังแบบสนุกอยู่อบอุ่นเนาะใช่ไหม
ๆใช่ค่ะเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกว่าทำงานเลย
โอเค เป็นความรู้สึกอ่ะขออีกคำถามหนึ่งให้ให้ท็อปแท็บกับเฟรมดีกว่าอยากถามว่ารู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้ความประทับใจในกองเราพูดไปแล้วเนอะคร่าวๆพี่อยากถามท็อปแท็บกับเฟรมว่ารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยมันฉายไปกับไปกว่าพื้นที่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบสามประเทศทั่วโลกเลย พูดง่ายๆก็คือซีรีส์เรามัน go inter ประมาณนึงเนาะรู้สึกยังไงบ้างทางท็อปแท็บและเฟรมครับซีรีส์ของเราไปไกลเหมือนกัน
รู้สึกแบบดีใจที่ในที่สุดมันก็ on สักทีเพราะว่าเราพวกเราพวกเราทุกคนอ่ะ
แรงมาก
เออจริงๆรอนานมาก
ทุกคนรอกันมานานมากก็แบบคุยอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะ
เออ
on เมื่อไหร่จะ on
เราถ่ายไปเราถ่ายกันไปปีไหนคะใครจำได้บ้าง
สองปีที่แล้ว
สองหนึ่งสองหนึ่งสองสอง
สองหนึ่ง
สองสองอะค่ะ
อ่าทางบ้านเท็กซ์มาเลยนะคะ ส่ง SMS มาได้เลยนะคะทายกันว่าถ่ายไปแล้วกี่ปีนะคะ อ่ายังไงต่อลูกอ่านานมากแล้ว
ใช่ครับก็พอได้รู้ว่า on เยอะมากแล้วก็ on แบบทุกประเทศเลยก็รู้สึกว่าเอ้ยดีนะ
ค่ะ
คนอ่าเรียกว่า คนอื่นก็จะได้รู้ว่าเออซีรีส์มันน่ารักมันมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนใช่แล้วก็แบบ
อ่าเริ่มมีแฟนคลับ
ของเนชั่น
เริ่มมีแฟนคลับต่างชาติเรียกเราว่าท็อปบ้างยัง
มีครับมีคนจีนแล้วตอนนี้
อ่าโอเค
ใช่ครับมีคนจีนในคอมเมนต์ทักมาแล้วว่าเออเนี่ยดูซีรีส์เรื่องนี้นะ
เออท็อปท็อปเนาะ โอเคอ่ะพี่เฟรมครับพี่เฟรมล่ะ
ครับผม ก็ดีใจครับที่แฟนคลับต่างประเทศได้ดู เหมือนที่บอกว่าพวกเราตอนถ่ายคือสนุกมาก
อืม
แล้วก็นักแสดงทุกคนคือเหมือนเรา enjoy กับการมากองถ่ายมาก มาเจอเหมือนมาเจอเพื่อนๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เคมีในการอยู่ด้วยกันของพวกเรามันค่อนข้างจะธรรมชาติ อย่างแบบว่าน้องบลูเองหรือว่ากับพี่ท็อปอย่างเงี้ยเราก็เจอกันมานานแล้ว ก็ก็คือเหมือนกับพอมันเป็นเพื่อนกันกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบรรยากาศกองมันดีมันก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ก็เห็นว่าพอฉายไปหลาย
อืม
ๆ ประเทศเนี่ยก็ดีใจที่หลาย ๆ คนติดตามซีรีส์เราครับก็ความสนุกที่แค่เพิ่งเริ่มต้นเองนะ4 EP เนี่ยยังมีความ
ยังมีอีก
อะไรที่แบบว่า
แรงมาก เธอดุเป็นพี่ลินเลยเธอบอกว่าแต่เรามีแค่สิบนะ
อ่าแต่ว่า
ก็ยังเหลืออีกตั้งหกนะ
ใช่
เออ
ไม่ที่พูดอะคือไม่อยากให้มันจบเร็วไง
มันต้องมีแล้วภาค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีซีซั่นสองซีซั่นสอง
สองอ่ะ
มีแค่สองเนอะ
แต่แค่มีความรู้สึกว่า
Intern and Intern
ไหนคะทีมงานวี
มันสั้นเกินไป
ทีมงานวีทีวีอยู่ไหนคะเนี่ย
นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะตรงนี้ก็คือที
อ๋อ
คือเอาจริงๆต้องแบบ
ทั้งหมด
ไม่
อย่างน้อยก็สิบหกตอนไง
ใช่ ต้องให้น้องบูเป็นค คนพูดดีกว่า ไม่ต้องให้ดูเป็นคนพูดดีกว่าว่า
ครับ
เราขอซีซั่นแปดไปเลย
ว่า ไปเลย
ซีซั่นแปดนี่เพิ่งซีซั่นแรก
ฝึกฝึกจนมีบริษัทใหม่ประมาณห้าบริษัทในไลน์
แล้วก็โตไปด้วยกัน
ไม่โทษนะอันนี้อันนี้ซีรีส์เปาบุญจิ้นเหรอคะหรือยังไง
บ้านผีปอบหนึ่งอ่ะโอเคประมาณนั้นทีนี้มีอีกหนึ่งคำถาม.